สะเทือนวงการหมอลำ เจ้าภาพถูก 12 ล้าน หิ้วทองมาให้อุ๋งอิ๋ง เรียกได้ว่าในเวลา 1 เดือนที่ผ่านมา กับเส้นทางที่เลือกมาเป็นนักร้องหมอลำ สาวน้อยธรรมดาในวัย 16 ปี ก็กลายเป็นขวัญใจมหาชน ไปที่ไหนใครๆก็รัก คนเต็มหน้าเวทีทุกงาน มีแฟนเพลงมาคอยต้อนรับให้กำลังใจอยู่ตลอด สำหรับสาวน้อย อุ๋งอิ๋ง สมาชิกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มีผลงานเพลงสุดปัง อย่างเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน และการแสดงสดที่ติดเทรนด์ YouTube ประเทศไทยอันดับ 1 ยอดวิวใน TikTok พุ่งเกิน 100 ล้านวิว เมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา ก็เพิ่งปล่อยผลงานเพลงใหม่ ยอดวิวก็พุ่งทะยานเกินล้านไปแล้ว แถมยังติดอันดับ 1 ในมาแรงของ YouTube อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ประสบความสำเร็จติดต่อกันเป็นเพลงที่ 2 ในปีนี้เลยก็ว่าได้ ทั้งนี้ในแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจก็ได้มีการโพสต์คลิปขณะที่แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งได้จ่อสายตรงมาหาบอสโจ หัวหน้าวงหมอลำ เพื่อติดต่อจ้างงาน หลังจากที่ถูกรางวัลที่ 1 รับทรัพย์ 12 ล้านบาท โดยผู้ถูกรางวัลเผยว่าได้เลขมาจากที่อุ๋งอิ๋งจับได้ในไห ผู้ถูกรางวัลที่ 1 ยังบอกอีกว่าเมื่ออุ๋งอิ๋งไปแสดงที่บ้านจะมอบทองคำให้อีกด้วยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ด้านหลังเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางด้านเจ้าภาพก็ทำตามสัญญานำสร้อยทองคำมามอบให้กับอุ๋งอิ๋ง ท่ามกลางความยินดีของคนในคณะที่ได้เห็นอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จ